สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ บ่าวศักดิ์กลับจากทำงานขับรถผ่านข้างถนน เจอพวกสาบเสือเยอะมากเลยครับผม สาบเสือนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสมุนไพร บ้านๆอย่างหนึ่งนะครับผม สมัยก่อนเนี่ย คนเฒ่าคนแก่ ใช้สาบเสือเนี่ยครับ เป็นตัวป้องกันยุง บางทีก็ เขาเรียกรักษาบาดแผลเป็นแผลสดนะครับผม หรือว่าตามหมู่บ้านมีการตีไก่กันอะไรเงี้ย ไก่โดนแทงเป็นแผล เอาสาบเสือนี่แหละครับเพื่อนๆ ผสมกับปูนกินหมากของคนแก่ มาขยี้ให้ละเอียดแล้วก็มาโปะตรงแผลนะครับผม เนี่ยเป็นสรรพคุณที่ดีอย่างหนึ่งของสมุนไพรบ้านๆดูแล้วเหมือนไม่มีค่าอะไรเกิดขึ้นข้างถนนเยอะแยะไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วมันมีสรรพคุณของมัน มีผลดีของมันสิ่งดีๆนะครับผมของสาบเสือนี่เยอะมากเลย อย่างแรกเลยล่ะ ป้องกันยุงอ่ะได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับบ่าวศักดิ์ผ่านมาก็เลยเจอนะครับผม เยอะมากเลยสาบเสือทั้งนั้นเลยนะครับผม ครับเพื่อนๆสำหรับสาบเสือนะครับผม ในบ้านเราเนี่ย เกิดขึ้นง่ายมากเลยนะครับผม แต่สำหรับ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย ต้นมันส่วนมากมันจะตายแต่ว่ามันคงสภาพรากของมันนะครับผมสำหรับสาบเสือเนี่ย ชื่อของสาบเสือเนี่ยแต่ละภาคแต่ละจังหวัดจะเรียกไม่ค่อยเหมือนกันนะครับผม อย่างแถวสุพรรณบุรี ราชบุรีนะครับผมก็จะเรียกว่า อะไร ยาดอกขาวหมาหลง เสือหมอบนะครับผม นี่คือชื่อต่างๆนะครับผม ส่วนทางใต้ทางปักใต้เนี่ย เขาเรียกว่าหลังพุทธีนะครับผม จริงๆแล้วต้นกำเนิดของ สาบเสือเนี่ย เป็นวัชพืชแถบอเมริกาใต้นะครับผม เป็นพันไม้ล้มลุกนะครับผม ลักษณะเป็นใบเดี่ยว ใบจะเป็นหยักๆนะครับใบมันอะแล้วก็มีขนด้วยนะครับผม เยอะมากเลยนะครับผมเนี่ยบ้านเราเนี่ย สักเอามาให้ดูนะครับผม สำหรับสรรพคุณนะครับผม ของดอกสาบเสือเนี่ย ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเป็นยาชูกำลัง บำรุงหัวใจนะครับผม แก้กระหายน้ำ รากของสาบเสือเนี่ยเอามาผสมมะนาว นะครับผมรักษาไข้ป่าได้ แก้อาการอ่อนเพลียนะครับผม แก้ตาฟาง ดอกเป็นยารักษาร้อนในได้ แก้ปวดท้องได้นะครับผม นะครับผม แก้บวม ช่วยดูดหนองนะครับผม นี่คือสรรพคุณ นะครับผมแก้พิษน้ำเหลือง ใบใช้ในการห้ามเลือด ชะงักเลยนะครับผม อย่างสมมุติว่า เรามีบาดแผลอย่างเงี้ย เอาใบสาบเสือนี่แหละมาขยี้ขยี้ขยี้แล้วมาโปะตรงแผลนะครับผม ใช้แก้บาดทะยักได้นะครับผม รากของสาบเสือก็เอามาต้มได้นะครับผมรักษาโรคกระเพาะ อาหาร หรือว่าพวกโรคเรื้อรังได้นะครับผม สรรพคุณเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ อย่างที่สำคัญเวลาเข้าป่าเนี่ย ยุงมันเยอะนะครับผมใช้ใบสาบเสือเนี่ยขยี้ขยี้ แล้วมาแปะตามขาตามแขน ยุงจะไม่เข้าใกล้เลยนะครับผม เพราะกลิ่นมันแรง นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรน้ำมันระเหยของมันจากใบเนี่ยจะมีกลิ่นอย่างรุนแรงเลยนะครับผม อย่างคนสมัยโบราณเขาบอกว่าเวลาเข้าป่า เวลามีเรื่องมีราวหรือว่าอะไรเนี่ย เจอสัตว์ไล่เนี่ยจะวิ่งเข้าไปแอบในดงสาบเสือนี่แหละ นี่คือชาวบ้านเขาคุยให้ฟัง กลิ่นมันแรงพวกสัตว์ต่างๆก็จะไม่เข้าไปนะครับผม นี่บ่าวศักดิ์พามาดูนะครับผมเยอะมากเลยแถบนี้นะครับผม สมัยก่อนเนี่ยเวลาตามบ้านนอกเขามีตีไก่กัน ไก่โดนแทงอย่างเงี้ย เอาใบสาบเสือนี่แหละครับเพื่อนๆมาขยี้ผสมกับปูนกินหมากของคนแก่นะครับ แล้วมาโปะตรงรอยแผลที่ไก่โดนแทง นะครับผม ไม่กี่วัน แผลก็สมานแผลได้อย่างเร็วเลยครับผม นี่คือสรรพคุณของใบสาบเสือนะครับผม ลักษณะลำต้นน่ะจะเป็นต้นเล็กๆนะครับผมเป็นประเภทไม้ล้มลุกนะครับผม อายุของมันก็คืออยู่ได้นานแต่ถ้าเวลาถึงหน้าร้อนปั๊บเนี่ย ต้นมันจะเหี่ยวแห้งจะตายเป็นคือเยอะมากช่วงหน้าร้อนเนี่ยแต่คงสภาพของรากมันยังอยู่นะครับผม เวลาถึงหน้าฝน ก็แตกกอขึ้นมาใบเขียวเต็มไปหมดครับผม สาบเสือทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ นี่พาเพื่อนๆมาดู สรรพคุณประโยชน์ของสาบเสือบ้านเรานะครับผม ทางใต้นะเขาเรียกว่าใบหลังพุทธิ นะครับผม นี่พาเพื่อนๆมาดูนะครับผม ดอกมันนะครับผมของสาบเสือเนี่ย จะเป็นดอกสีขาว แต่ว่าจุดที่ว่าบ่าวศักดิ์พามาดูเนี่ย ยังเป็นต้นเขียวๆเพิ่งขึ้นมาช่วงหน้าฝนนะครับผมจะไม่มีดอก นอกจากว่าหมดหน้าฝนไปแล้วเข้าหน้าหนาวอย่างเงี้ยอย่างทางภาคอีสานเนี่ยดอกมันจะแตกขึ้นมา ดอกขาวๆนะครับผม แต่ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับผม ที่บ่าวศักดิ์พูดไว้นะครับว่า สรรพคุณของ สาบเสือเนี่ยมันสามารถห้ามเลือดได้หรือว่ากันยุงได้ เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราเข้าป่า เราเจอยุงเจออะไรเยอะๆใบสาบเสือนะครับเพื่อนๆเนี่ย เด็ดมาเป็นใบๆอย่างเงี้ย แล้วมา ขยี้ขยี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ออกมาทำอย่างเงี้ย บี้บี้ให้มันเละๆครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่แหละครับ แล้วเราก็มาทานะครับผมขอโทษนะครับเดี๋ยวบ่าวศักดิ์สาธิตให้ดูสมมุติว่าตอมแข้งตอมขา เราก็มาทาตรงขาเนี่ยครับ ตามขาตามแขน เห็นไหมครับ กลิ่นมันจะแรงมากเลย เนี่ยเวลาเราเข้าป่า เจอสาบเสือเจอยุงเยอะๆเราก็มาทาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆตามแขน เห็นไหมครับ มันก็ไม่ได้ ทำให้ผิวเราเสียหายอะไรนะครับผมตามแข้งตามขาทั้งสองข้างนะครับขอโทษนะครับ เนี่ย ทาให้หมดเลย นะครับ เราก็สามารถมาแก้กันยุงได้นะครับผม เป็นอย่างดีเลยแหละครับเพื่อนๆนี่สาธิตได้ดูนะครับว่าเราทากันแบบไหนตามแข้งตามขาตามเท้านะครับ โอเคแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สรรพคุณของสมุนไพรไทยอย่างสาบเสือนะครับผม หรือแต่ละภาคจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับผม นี่ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวศักดิ์ Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ